ไปดูโครงการนี้กันหน่อยค่ะ นายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวานท่านเป็นประธานเปิดตลาดนัดใบไม้แลกไข่ค่ะ ซึ่งอำเภอสันกำแพงร่วมกับภาคเอกชนจัดโครงการนี้ขึ้นมาตามนโยบายของทางจังหวัดเชียงใหม่ ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่า รวมไปถึงรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนงดการเผาทุกชนิดค่ะโดยตลาดนัดใบไม้แลกไข่จะจัดขึ้นบริเวณลานหน้าที่ว่าการอำเภอสันกำแพง ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยนำใบไม้มาแลกไข่ไปในทุกๆวันพฤหัสบดีตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง สิบเอ็ดโมงค่ะ ภายใต้สโลแกน สันกำแพงเราไม่เผาเอาเศษใบไม้มาแลกไข่ หมอกควันไฟป่าห่างไกล หายใจโล่งกันทุกคน กิจกรรมนี้จะมีไปจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมค่ะโดยมีการกำหนดน้ำหนักใบไม้แห้ง หนึ่ง กิโลกรัม แลกไข่ไก่ได้ หนึ่ง ฟอง สำหรับใบไม้ที่ประชาชนนำมาแลกไข่ พอมอบให้กับทางเทศบาลตำบลต่างๆ ในพื้นที่ของอำเภอสันกำแพงแล้ว ก็จะนำไปทำปุ๋ยหมักค่ะ หลังจากนั้นพอได้ปุ๋ยหมัก ก็จะแจกจ่ายคืนให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่เอาไปใช้ทดแทนปุ๋ยเคมี ก็เป็นการช่วยลดต้นทุนบำรุงดินนอกจากนี้ยังมีนิทรรศการและก็กิจกรรมของหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนนะคะ รวมไปถึงการมอบประกาศนียบัตรให้กับผู้สนับสนุนการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควัน ผู้ที่แจ้งเบาะแสผู้เผาในที่โล่ง มอบสิ่งของและอุปกรณ์ให้กับศูนย์บัญชาการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า อำเภอสันกำแพง เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการปฏิบัติหน้าที่ต่อไปค่ะ